ศาสดาแห่งพุทธศาสนา
หยุดก่อน อย่าทำสัตว์ที่น่าสงสารนี่เลย สัตว์ทุกตัวมีชีวิตเหมือนมนุษย์ ต่างก็รักชีวิตของมัน และกลัวตายเหมือนมนุษย์ แล้วทำไมมนุษย์จะมาใช้กำลังบังคับ เอาชีวิตจากสัตว์นี้ด้วยล่ะ เราได้พบหนทางแห่งอมฤตธรรมแล้ว เราจึงนำมาบอกท่านทั้งหลาย ถ้าท่านตั้งใจจริงแล้ว ท่านจะเข้าถึงสิ่งซึ่งอยู่เหนือความเกิดและความตายได้ด้วยตัวท่านเอง
พระพิฆเนศเทพน้อยแห่งความสำเร็จ ได้โปรดทรงอนุญาตให้ลูกไปเถอะพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้หรอก นี่ไม่ใช่เรื่องของเด็กนะ
ตอนนี้สวรรค์กำลังเดือดร้อน พวกเราก็ต้องช่วยกันไม่ใช่เหรอเจ้าพ่อ เราไม่ควรแบ่งแยกว่าเป็นเรื่องของเด็กหรือว่าเรื่องของผู้ใหญ่
มันก็ถูก แต่ว่าเจ้ายังเด็ก ด้อยประสบการณ์ จะไปสู้กับพวกปีศาจจอมเจ้าเล่ห์ได้ยังไง
เจ้าไตรภูมิ จำไว้ให้ดี ทำยังไงก็ได้ให้ชนะ เพราะถ้าแพ้แกตาย
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ไตรภูมิของเราหยิบเสื้อทนไฟกับใบพัดขึ้นมาสวมแล้ว ในขณะที่พระพิฆเนศยังอึ้งคิดหาหนทางข้ามแม่น้ำแมกมาอันร้อนแรงอยู่เลย ติ๊กตักติ๊กตัก จะว่ายข้ามหรือจะเดินข้ามไป หรือจะกระโดดค้ำทอ เอาไงดี จะคิดออกไหมนะ <laughs>
พระนเรศวร
หนึ่ง ฮึบสองฮึบสาม แทงตวัดตวัดงัด ฟันแทง
ถึงจะเป็นง้าวสำหรับใช้ฝึกก็อย่ารุนแรง เพราะมีน้ำหนักถึงอันตรายได้
พูดมากนะครูฝึก ฮะเออเออเล่นทีเผลองั้นเหรอ
จะหนีไปไหน
มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ เออเออเออ เสร็จขละเจ้าเฉลยจอมอวดดี เฮ้ย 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 ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บุก บุก